กางเกง Levi's สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรานี่กำลังลื้อ ลื้อทิ้งหมด ใส่ถุงดำไปทิ้งแต่อันนี้ บางทีเพื่อนๆเขาอยาก ได้เสื้อผ้าดีๆ แล้วก็ให้แบ่งปันให้เพื่อนนะคะ วิวีจะกลับแต่ตัวและหัวใจเป็นตื่นเต้นตื่นเต้นจะกลับบ้านเกษียณอายุแล้ว วันนี้วันดีค่ะ แจกของกางเกง Levi's มาแต่ใส่น้ออาย Levi's มีเป็นสิบยี่สิบตัวดูสิ แจกให้เพื่อนอันนี้ เสื้อผ้าใครใส่ได้ก็มารับไปเลยค่ะ กางเกง Levi's มาจากใส่น้ออาย ไปเหมามาจากเส้นทันพุละ เสื้อผ้าเมีย อันนี้กางเกง Levi's ขาดขาดนี่ยิ่งแพงนะขาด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 สีดำสียีน ก็แจกไปค่ะ เพราะว่าจะกลับบ้านแล้วไม่รู้จะเอาอะไรไว้ ของเพื่อนๆเนาะ อันนี้ถุงนี้ใส่หมวก เป็นเสื้อสวยๆ เพราะว่าไปเมืองไทยไม่เอาเสื้อกันหนาวไป เสื้อสวยๆ เสื้อกีฬาเสื้อ เป็นยีน เป็นกระโปรงยีน เป็น ยีน เป็นกางเกงขาสั้น อันเนี้ย ยีนสั้นๆวิใส่เมื่อก่อนตัวเล็กๆ ใส่กระป๊อกกระแป๊ก กางเกงนะคะ เกงอันนี้ขาสั้นแบบ elegant elegant ใส่แบบมีแต่ เมื่อก่อนบ้ายี่ห้อ เป็นเสื้อหน้าหนาวสุดไหมพรมสวยๆ ใครอยากได้ก็มาเอาไปเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเดี๋ยวไปเลือกเอาอีก เป็นโอ้ยเนาะเป็นจังไดผู้วีวีเป็นเวินเวอร์เวินเวอร์ ขาสั้นก็เยอะ เป็นชุดออกกำลังกายก็เยอะ โอ้ย แจกเพื่อนไป พูดมาแล้วก็แบบว่าน้ำตาไหลอยู่นะ เรามาอยู่ยี่ ใครอยากได้ดูสิ <laughs> วิวีเป็นคนชอบแต่งตัวนะคะกางเกง Levi's มาแต่ใส่นออาย มาเอาไปเลยค่ะ มาเอาไปเลย ขนออกมาเผื่อเพื่อนๆเขามาขนไปไง แต่ พระพุทธรูปเขามาบูชาไป เนาะวันแม่วันนี้เป็นวันดี ขอให้แม่มีความสุข แม่ เราเป็นใครที่เป็นลูกก็ทำหน้าที่ กราบไหว้พ่อแม่ใครที่เป็นแม่ก็ทำ หน้าที่ให้กับลูกนะคะ Vivi พูดไม่ออกหรอกเป็นตื่นเต้นเพราะว่าทีวีเข้าไปแล้วเห็นไหมว่างเปล่า ทีวีเดี๋ยว พรุ่งนี้เขาก็จะมาเอาอันนี้อันนี้เป็นไม้สักทองที่สั่งมาตั้ง ตั้งทีวียาวหนักมากมันหนัก ไม้สัก พูดไม่ออกแต่เราก็ต้องจำเป็นต้องทำใจค่ะไปซื้อ เริ่มต้นชีวิตใหม่ขอให้ หอบเงินไปโลดพะนะ <laughs> หิวข้าวอันนี้เก็บมาวางเรียงไว้นะคะเผื่อเพื่อนๆเขาจะ วิ่งมาคนหนึ่งก็บอกวิ่งไปเอากล่องเดี๋ยวหนูจะไปห่อเอาแก้ววะสัน มาเลยค่ะ สิ้นเดือนนี้ก็ ทุกอย่าง แต่เจ้าของบ้านวิวิมีผ้าม่านสองชุด เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาขอผ้าม่าน ก็โอเควิวีมีสีขาวสีฟ้าด้วยนี่เป็นสีทอง ผ้าม่านสองชุดก็ขอก็โอเค ทุกอย่างต้องไปค่ะ อย่าง โซฟาเตียงนอนอย่างเงี้ยก็เราซื้อมาแพงๆแล้วก็ ขายถูกๆนะคะแต่พวกเสื้อผ้าเพื่อ พวกเครื่องครัวเดี๋ยวจะยกจานมา เดี๋ยวระบายเสื้อผ้าก่อนเฉพาะเอาไปทิ้งนะ เสื้อกันหนาววิไม่เอาสักตัวค่ะเก็บใส่ถุงดำไปทิ้งแจก แจกให้อ่ะ แจกให้ อำเภอให้เขาเอาไปแจก ผู้คนนะคะ เป็น Vivi พูดไม่ออกวีไม่รู้ว่า ทั้งดีใจแล้วก็ไม่ได้เสียใจแต่ว่าเป็นมัน มันบอกอาการไม่อยู่ค่ะเรามาอยู่เมืองนอกนานเนาะ กางเกง Levi's ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อเป็นตื่นเต้นตื่นเต้น